ชาวนาไรนั่งกลุ้มใจกับปัญหา พืชในไร่ข้าวในนาประสบปัญหายังแก้ไม่ได้ ยี่ห้อไหนดีก็ซื้อหามามากมาย เลยตัดสินใจมาใช้สารอาโป บำรุงดินยกให้เจ้าอาโป ทุกคนร้องโอว่าอาโปนี้ใช้ได้
พบกับผมอีกแล้วนะครับลุงณรงค์อาโปนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
พืชทุกชนิดให้ผลผลิตดีมากมาย เพิ่มรายได้ให้ชาวนาไร่ที่ใช้
แล้วก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมแปลงของเกษตรกรท่านหนึ่งที่อยู่ตำบลดงขุยที่
ทำนาไรแล้วอยากร่ำรวย
ทำการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องมันนะยืนอยู่ใกล้ๆผมแล้วเดี๋ยวไปทำความรู้จัก
อยากร่ำ
พร้อมๆกันครับผมสวัสดีครับพี่ตะวัน
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ตรงนี้อยู่ในเขตตำบลดงขุย
ตำบลตะกุไลครับ
ขอตำบลตะกุดลาย
หมู่ที่บ้าน
บ้าน
เขาเรียกบ้านนาขอม
นาขอม
หมู่ที่2ตำบลตะกุไลอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
คือจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วกันเนาะตรงนี้เป็นแปลงมันของพี่สุวรรณ
ครับ
ทำไมมันถึงสวยจัง
อืมก็ไม่เคยทำอ่ะกับมือใหม่
มือใหม่เลยเป็น
แต่มาใช้ สารปรับสภาพดินของอาโป
อ๋อตัวตรงนี้เมื่อก่อนเดี๋ยวพี่สุวรรณตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นป่าอะไร
เป็นป่ายูคาครับ
ป่ายูคา
ยูคาเนี่ยครับ
เอ้า พื้นดินนี่ถ้าปลูกป่ายูคาเนี่ยดินมันจะต้องมีปัญหาแน่นอน
อ๋อผมก่อนจะซื้อผมเอามิเตอร์มาลองมาเสียบดู
เหรอ
ครับ
เป็นยังไงค่า pH ของดิน
ก็ค่า pH ขึ้นแค่4เองอ่ะ
4
ครับ
วัดเฉพาะจุดเดียวแล้วมั้ง
ผมวัดหมดเลยก่อนที่จะซื้อผมวัดดู
อ๋อวัดผ่าสี่เลยใช่ไหม
ครับครับผมดู
วัดสี่เหลี่ยมแล้วก็ผ่ากลาง
ครับครับ
เป็นยังไงค่า pH ของดิน
ค่า pH อยู่แค่4
อยู่4
4มั่งบางจุดก็ลงมาถึง3
3
บางจุดก็ขึ้นไป4
แสดงว่าดินเนี่ยเป็นกรดสูงมากเลย
2 ครับดินกดไม่เคยขึ้นไปเจอเสียบแล้วไม่เคยเจอ5เลย
มัน พื้นไร่พื้นนาที่ปลูกยูคาในพื้นดินมันจะเป็นแบบนี้หมดเลย
ใช่ครับผมลองไปเสียบป่าที่อื่นเขาก็เป็นอย่างนี้
เป็นอยู่3เกษตรเนี่ยนะครับพอพี่รู้ว่าดินมีปัญหาเรื่องค่า
ครับครับ
pH ต่ำสุดคือดินเป็นกรด พี่ทำยังไง
อ๋อตรงนั้นผมนึกแล้วเพราะว่าผมรู้พื้นฐานตัวนี้มาก่อนยังไงผมก็ต้องเอาตรงนี้รองพื้นมันก็จะต้องหาย
โอ้พี่ไปเอาสารปรับปรุงดินของบริษัทอาโปนี่มาเลย
ครับ
เอามากี่ตันครับผม
เอามา20ถุงก็ตันนึงครับ
1 ตันเอามาทำยังไง
ครับ ที่แรกผมก็ ไถดะ1,300ไถแปร1,700แล้วก็ก่อนจะยกร่องมันก็ผมก็เอาโฟหวานไปได้20ได้ผมหวานไป10ถุงเอง
คือไถเปิดหน้าดินก่อน
ครับ
นะเอาผัน3ลง
ครับ
ตามด้วยผัน 7พอผัน7เสร็จปั๊บใช้อาโปนี่
ครับ อ่า
ใช้หว่านหรือใช้คนหว่าน
ใช้เครื่องหวานเลยครับ
พอใช้เครื่องสะพายหลังนี่
ครับครับ
ใส่อย่างเม็ดของอาโปนี่หว่านเลย
อย่างเม็ด พ่นเลยครับ
แล้วก็พอหว่านเสร็จแล้วก็ยกล่องเลย
ใช้ยกร่องขึ้นครับ
แล้วก็เสียบท่อนมัน
เสียบท่อนตามหลัก
มันนี่เป็นมันอะไรมั่งครับเนี่ยที่อยู่ที่เห็นอยู่เนี่ย
อ๋อ ที่เห็นนี้เขาเรียกระยอง
ระยอง
ระยองหางม้าแต่
เห็นมีใบเล็กใบใหญ่นะ
ครับ ก็อาจจะมีปะปนมาด้วย
ถ้าดูผมดูตามสายตาน่าจะอยู่ที่ประมาณ4 เดือน
ไหนเนี่ยมันเนี่ยเหรอ
ครับผม
มันได้2 เดือนก็12 วันนี้
ฮะ
ก็เสียบวันที่29
เดือนอะไร
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาคม2 เดือน12 วัน
2 เดือนกับ12 วัน
13 วัน
โตขนาดนี้เลย
ครับ
นะครับแล้วมันมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์ที่อยู่ในแปลงนี้
อ๋อที่เขาลองอยู่มีอยู่ทั้งหมดอีก2 สายพันธุ์
2 สายพันธุ์
ครับที่มีหลักๆก็คือได้พันธุ์ตัวนี้เป็นหลัก
แล้วไอ้ที่เรายืนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันพันธุ์อะไรพี่สุวรรณ
เขาเรียกระยองหางม้ากันพื้นบ้านผมนะ
เขตนี้เรียกระยองหางม้า
<laughs> ครับครับ
ภาคอื่นก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะผมไม่เคยทำผมเพิ่งมาทำเนี่ย ไม่รู้ว่าจะคิดจะได้แบบนี้อะ
ครับผม เป็นยังไงการปลูกมันนี่ยากไหมยุ่งยากไหม
ถ้าเข้าใจวิธีผมว่าก็ไม่ยากนะ
ไม่ยาก
ครับ
อาทีนี้มาคุยกันวันนี้เนี่ย ได้มาเยี่ยมชมแปลงมันของพี่สุวรรณมันสวยมาก มีวิธีการยังไง มันมีอะไรเป็นส่วนผสมของ องค์ประกอบถึงได้ปลูกมันแล้วเจริญงอกงามแบบนี้
อ๋อ องค์ประกอบอีตัวนี้แหละครับเป็นหลักครับเพราะว่าสารปรับปรุงดินเนี่ยเพราะว่าผมเคยใช้มาแล้ว
ครับผม ครับผม
คือว่าเขาจะมีการ เขาเรียกว่าค่าความเป็นกรด
ค่า pH ของดิน
ค่า pH ของดินค่าความเป็นกรดดินคือเป็นกรดเป็นด่างก็จะหาย ทำไงถึงจะรู้ว่ามันหายเพราะว่าผมก็มีเครื่องมิเตอร์วัด
อ๋อแสดงมีความรู้เรื่องค่า pH ของดินอยู่มั่งแล้วเป็นพื้นฐาน
ครับครับ ครับ
ปกติในค่า pH ของดินนี่ที่ทั่วๆไปที่เราไปเข้าอบรมตามหน่วยงานราชการเนี่ยเขาให้เราทำแบบไหน
เขาให้ทำแบบไหนเมื่อก่อนนะผมก็เป็นอาสาหมอดินเขาก็ใช้แบบเอาดินไปใช้น้ำหยดเป็นเต้าเต้าแต่ตอนนั้นมันช้า
มีน้ำยา ช้ากว่า
ช้ากว่าจะได้มาผลงานเป็นอาทิตย์
แต่ของพี่เนี่ยไม่ต้อง
แต่ตรงนี้ไม่ต้องเอามิเตอร์เสียบเลย
อ๋อมีแบบอะไรที่มาปักดินเลยเหรอ
ครับปัก
รู้เลยใช่ไหม
รู้เลยครับ
ไม่ต้องไปรอ3 วัน4 วันหรือ15 วัน
ไม่ต้องครับ
พอรู้ว่าพี่พอรู้ว่าดินเนี่ยมีปัญหาเป็นกรดเป็นด่าง พี่จะเอาสารปรับปรุงดินของบริษัทอาโปเนี่ยมาใส่
ครับ
เอามาใส่ทั้งหมดกี่ลูก
หว่านรอบแรกรองพื้นได้20 ลูกผมให้ลูกน้องผมหว่านให้หมด20 ลูกนะเขาทำไม่ได้
กะบังคับให้หวานให้หมด20 ลูกที่เอามาจากบริษัทเลย
เขาหว่านไม่ได้
หวานไปกี่ลูก
หว่านไป10 ถุงเอง
10 ลูก
10 ลูก
10 ลูกก็คือครึ่งตัน
ครึ่งตัน
ในเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับนี่
22 ไร่ครับ
22 ไร่ใช้สารปรับปรุงดินอาโปทินิเมตไปแค่10 ลูก
ครับ
จริงๆบังคับลูกคนงานเนี่ยให้หวานให้หมด
ครับ
แต่คนงานหวานไม่ได้
เขาเดินเร็วไปหน่อย
อ๋อเขาเดินเร็วไปหน่อยนะแล้วเป็นยังไงพี่พอเราปรับสภาพดินแล้วเนี่ย
ครับ
ค่า pH ของดินอยู่ที่เท่าไหร่
ก็มาทดสอบเสียบดูก็อยู่ ที่5ขึ้นไป
จาก 3-4เนี่ยนะตอนแรก
จาก4 ครับ
3-4
ครับ
ใช้เวลานานไหม
ก็ผมก็ลองเพิ่งมาสอบทดสอบดูว่าช่วงที่มันเขียวนี่เอง
ครับผม
ก็เวลาก็ลองดูเอ๊ะมันทำไมมันเขียวขึ้นมาอย่างนี้มันเขียวเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ลองมาเสียบดูที่ว่าเอ๊ะมันเห็นเขียวลักษณะนี้เราก็พอใจแล้ว
อืม ครับผม ครับผม
เราก็เอาค่ามิเตอร์มาเสียบดูมันได้ที่5
ที่5
ขึ้นไป
มันมีเฉพาะจุดนี้จุดเดียวป่ะที่วัด
ผมก็
สุ่มหรือเปล่า ลองสุ่มไหมลองเข้าไปวัดดูในนะไหม
ก็ตอนนี้ก็ทดสอบได้
ทดสอบได้
ครับ
เราพอดีว่าไม่ได้มิเตอร์มาอยู่ในรถ
ครับ
เนาะเดี๋ยวเราต้องเอามิเตอร์มาวัดดู
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันงามตรงนี้จุดเดียวหรือเปล่าที่จะมายืนถ่ายทำเนี่ย
ก็มีหลายจุด แล้วก็
ฮะ
เชิญดูด้าน
เดี๋ยวด้านไหนเดี๋ยวเราลองไปดูด้านโน้นครับด้านโน้นนะครับเอ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเหมือนว่าถ่ายทำไอ้ตรงที่มันงามอย่างเดียว
นั้น ครับ
นะครับ
ถึงเขางามแต่ก็ลักษณะเขายังไม่เสมอเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่อาจจะเป็นที่ที่ต่ำที่สูง
ครับผม ยังไม่เสมอ โอ้มัน
ถ้า เราปรับพื้นที่เสมอ
ครับผม
มันก็จะออกในการเสมอมันปาดหมุน
โอ้พี่ผมว่ามันพี่มันมีแต่ใบมันไม่มีหัวแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยากจะคุยดูเหมือนกันแหละ
ฮะ เหรอแล้วเราเคยมาคุยดูมันลงหัวไหมพี่
เคยคุยดูแล้ว
เหรอ
มันก็มี
มันเป็นยังไง
มันก็หัวเล็ก
ผมสงสัยผมว่า มันมีแต่ใบเนี่ยมันไม่มีหัวแล้วเนี่ย คุยดูได้ไหมเนี่ย
ๆได้ครับ
เอาตรงไหนดี
เอาตรงนี้อ่ะ
เอาตรงนี้เหรอ มันจะมีหัวไหมล่ะเนี่ย นะครับ
อันนี้
พี่สุวรรณสังเกตเห็นไหม ว่ามันของพี่สุวรรณเนี่ยมันต่างกับแปลงอื่นยังไง
ตะกี้ที่แปลงที่ผ่านมาผมมองเห็นลักษณะต้นเขาช่วงเนี้ย
ครับผม
เขาจะต้นใบใหญ่ก็โตก็จริงแต่ลักษณะใบเขาไม่เขียวไม่สด
ครับผม ไม่เขียวไม่สด
ครับ
แล้วข้างล่างเนี่ย ใบเนี่ยยังเขียวยันดินเลยเขาเรียกว่ามันยังไม่ถ่ายใบ
ก็โอเคผมก็เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจเองว่า
เนาะ เพื่อน
มันที่จะถ่ายใบมันจะต้องเป็นลักษณะ
เหลือง
ไอ้อย่างนี้ไม่
อย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกเริ่มถ่ายใบแล้วหมดแล้วนะ
หมด แต่อย่างนี้ยัง
ยังอยู่เนี่ยมันมียันดินเลย
มีอยู่ โอเคลองคุยดูเนาะ
เนาะเดี๋ยวเราลองมาคุยดูเราก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ขออนุญาตนะครับ
มันพี่สุวรรณอายุ2 เดือน12 วันนะครับ ไม่รู้มีหัวหรือเปล่าครับก็ตอนนี้พี่สุวรรณกำลังคุย มันดูว่ามัน2 เดือนกับ12 วันเนี่ย มีหัวหรือไม่มีเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าไร่มันของพี่สุวรรณเนาะที่ทำทั้งหมด22 ไร่เนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับพี่สุวรรณเนี่ย
เขาเรียกระยองหางม้า
ระยองหางม้าก็เรียกกันไปตามแต่ความถนัดใช่ไหม
ครับ
นะครับเพราะว่าเกษตรเนี่ยเรียนไม่จบ มีหัวไหมพี่สุวรรณ
มี
โอ้ เท่าอะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้ใหญ่กว่าหัวในโป้10 กว่าร่วม15 หัว เอ๊ะมันมีต้นเดียวหรือเปล่ามันไม่พี่ไปเลือกขุดที่มันไอ้ต้นนี้มันมีหัวหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องเลือกต้นใหม่
ต้องเลือกต้นไม้เอาต้นข้างเคียงไอ้นี่ต้นเดียวนี่มีไหมเนี่ย พี่สังเกตเห็นไหมว่ามันพี่เนี่ยใบมันไม่ถ่ายเลยมันมียันดินเลยที่ผมผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า มันเนี่ยมันจะเริ่มถ่ายใบแล้วใบมันจะมีอยู่แค่ไม่เกินเมตรจากยอดออกมาแต่นี่ของพี่นี่มีติดดินเลยเนี่ย มีหัวไหมพี่
ลึกอะ
ฮะลึก เอามีอ่ะมีหัวอันนั้นก็มีหัว นี่ตั้งแต่เริ่มปลูกนี่คือได้อายุคือ2 เดือนก็2 วัน 12 วันใช่ไหม
ครับ
แล้วชนิดน้ำใช้อะไรไปมั่ง
ใช้อย่างน้ำพ่น2 เที่ยว
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมหายสงสัยแล้วครับ ที่เกษตรกรบอกว่า
โอ้
มันงามมากๆเนี่ยจะไม่ลงหัวผมไม่เชื่อแล้วครับวันนี้ผมได้พิสูจน์
เจอสี่หัวเลยนี่
อันนี้ของพี่สุวรรณนะครับอันนี้เป็นต้นไม้โอ้โหดูนะครับนี่โอ้แย่งกันออกลูกออกหลานเลยเห็นไหมครับเนี่ยลงหัวมากเลย
โอ้
นะครับวันนี้ไม่จริงนะครับถ้าบอกว่ามันงามมากอะสูงมากงามมากบ้าใบอะไรเนี่ยจะไม่ออกหัวแต่ของพี่สุวรรณเนี่ยมันแค่2 เดือนครึ่งลงหัว ทุกต้นเลยครับนะทุกต้นเลยเราคุยมา 4-5 กอแล้วนะ 4-5 ต้นแล้ว
โหตัวนี้
โอ้โห
มี กอมี5 ต้น
5 ต้นออก อันนี้น่าจะเกิน20 หัว
ปล่อยธรรมชาติปล่อยธรรมชาติไม่ได้แต่งกิ่ง
ปล่อยธรรมชาติเนาะ ไม่แต่งดีกว่าถ้าแต่งเนี่ยก็จะได้น้อยโอ้โห ลงหัว รากคือหัวหัวคือรากใช่ไหมพี่สุวรรณ
ครับ
ถ้ายิ่งมีรากมากนั่นก็คือหัว
ครับ
เนาะโอ้โหอันนี้เป็นระยองเนาะ
อันนี้ระยองครับ
ระยองหางม้าใช่ไหมแหลมแหลม
ครับ
โอ้ สุดยอดครับ มันยิ่งงามยิ่งลงหัวนะครับ นะเพราะว่าพี่สุวรรณใช้สารปรับปรุงดินอาโปชนิดเม็ดมารองพื้นก่อนยกล่องแล้วก็ปลูกไปอันนี้ได้ใส่ปุ๋ยหรือยังครับพี่สุวรรณตั้งแต่ปลูกมา
ก็ลองพื้นไปเสร็จแล้วหลังนั้นผมก็เอาปมมาหว่านทับหลังไปอีก5 ลูกครับ
อีก5 ลูกเป็น15
ครับ
ลูกทั้งหมด
เป็น 15 ลูกครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเลย
ไม่ได้ไม่เจอเลยเคมีไม่เจอกันเลย
เกษตรอินทรีย์ 100% แล้วใช้ชนิดน้ำไหม
ครับ ใช้ชนิดน้ำได้พ่นได้2 เที่ยวครับ
โอ้อย่างน้ำพ่นไป2 เที่ยวคืออาโปซูเปอร์นาโนมาพ่นไป
ครับ ครับ
ถึงออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ อันนี้ของจริงนะฮะ ไม่ใช่เขาว่านะครับไม่ใช่เขาว่าของจริงเลยที่ผมพามาถึงแปลงจริงๆเลยของเกษตรกรที่ใช้สารปรับปรุงดินอาโปทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำของเรานะครับได้ผล 100% เลยนะครับวันนี้ผมหายสงสัยแล้วมาก่อนก็ได้ยินแต่เกษตรกรบ่นว่ามันเนี่ยถ้ามันงามมากมันจะไม่ลงหัว ไม่จริงครับวันนี้ยิ่งงามมากยิ่งลงหัวแล้วลงหัวเยอะด้วยยิ่งมีต้นมากก็ยิ่งมีหัวมากใช่ไหม
ก็เพิ่งทราบนี่เอง
เนาะโอ้อย่างนี้ไม่ต้องไปตัดแต่งทิ้งนะเนาะ แล้วถ้าเอาต้นไว้มากนี่ได้ขายต้นอีก
<laughs> ครับ
นะ
ต้นละ2 บาท
ต้นละ2 บาทถึง5 บาทนะ
ครับ
ก็เป็นนะเป็นโอกาสดีของเกษตรกรนะครับวันนี้อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะที่ทำเกษตรไม่ว่าจะเป็น อะไรครับไร่มัน ไร่อ้อยไร่ข้าวโพด นาข้าว ของเราใช้ได้หมดเลยครับตัวสารปรับปรุงดินอาโปชนิดเม็ดและก็ชนิดน้ำครับผมนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุวรรณที่พามาเยี่ยมชม ไร่มัน ที่อยู่ตำบลหนองขุยอำเภอชนแดน
พื้นที่อยู่จากบุรีครับ
ตะกุดไลนะตำบลตะกุดไล
ครับ
อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
ในเนื้อที่22 ไร่
ครับ
เดี๋ยวอีกประมาณกี่เดือนเราเข้ามาดูกันอีกทีเนอะ
จะเก็บเกี่ยว
โอละนอโอละ
ช่วงหลังปีใหม่
หลังปีใหม่ไปแล้วก็ประมาณ
ชาคงหมดปัญหาเรื่องทำนาไร
มกรากุมภาประมาณนี้เราจะได้ติดตามเข้ามา
ใช้แล้วต้นข้าวแข็งแรงรวงโตเมล็ดแกล่งไม่รู้ลมล้มง่ายพืชผักสวนครัวทุกแปลงต้นพืชแข็งแรงใบโตลูก
ผลงานข องพี่สุวรรณเกี่ยวกับเรื่องไร่มัน แล้วมีอะไรอีกไหมนอกจากไร่มันทำอะไรอีก
มีนาข้าว
ใหญ่
มีนาข้าวทำไว้ 5 ไร่เปล่าเนี่ย
อาโปสินค้าเขาดีเชิญเลยน้องพี่ใช้
ทำไว้ 50 ไร่ครับ
50 ไร่โอ้โห
แล้วมีกำ ไร
นะครับแล้วได้เอาตัวสารปรับปรุงดินอาโปเนี่ยไปใช้กับนาข้าวไหม
กำลังมีน้ำครับ
กำลังเพิ่งจะได้น้ำ
พี่น้องเพื่อน
เพิ่งจะได้น้ำ
อ้าวแต่ตอนนี้
พ้องลูกบ้านนาดำนาหวานใช้กันหรือไม่
นะนาข้าวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราติดตามมาดูทีหลังวันนี้เราได้ติดตามมาดูเรื่อง
ปรับปรุงบำรุงดินให้ร่วนซุยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเสื้อโปมาใส่
ไร่มันของพี่สุวรรณนะประทับใจมากเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุวรรณมากครับผมสวัสดีครับ
ใช้แล้วได้ผลผลิตดีเกษตรกรปีนี้ดีอกดีใจ
ครับผม
อยากให้ได้ผลผลิตดีอาโปน้องพี่ใช้แล้วดีถูกใจโอละ